Happy birthday to แหนม N F C will be with you forever. เย้
เย้
ขอบคุณมากครับไปทำที่ไหนเนี่ย
ไม่
Coffee Cake อ่ะ
รู้เลย
สวยไหม
สวยมากครับ
แหนมรัก N F C ไหม
เราควรจะถ่ายรูปไว้เลย
ได้
ถ่ายเลย
ขยับโทษนะคะโทษนะคะ ขยับขยับไปข้างหน้าอีกนิดนึงได้ไหมเอ่ย
ไปไปไป
ระวังขาขากล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังขาพี่แหนม
ให้นางฟ้าเข็นมาให้เลยเพราะว่าชินกับการเข็น
ไม่เต้นมาด้วย
การันตีการเข็นมาหลายพันไม้ แป้นไม่เห็นเลยโอเค
โอ้แป้นมองไม่เห็นเลย
หนึ่งสอง
โอ้
ไม่หาแทน
เดี๋ยวรูปหนึ่งเอานี่ออก
ได้ออกได้
เออออกได้ไหมออกได้ไหม
ได้ได้
แป้นเห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็นอะใครอะคนเนี้ย
แดง
ไม่แป้นหน่อย เป็นสิบสาม
ที่หนึ่งแห่งปี
ใครถ่ายผมกับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ก็เดี๋ยวขอนั่นหน่อยนะครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปกัน
ก็ผม
มาอยู่นี่
ไม่ไม่
ทำไม
วันเกิดก็ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าโหดีใจเซอร์ไพรส์นะครับที่ N F C ทุกๆคนนะครับ มาจริงๆไม่อยากเรียกเป็นแฟนคลับดีกว่า อยากเรียกว่าเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ แล้วก็เหมือนเราก็มาสนุกสนานกันทุกครั้งนะครับ ก็ทุกครั้งก็ทำให้ผมประทับใจตลอด ซึ่งเอ่อไม่รู้จะตอบแทนยังไงนะครับ ซึ่งดีใจมาก แล้วก็เอ่อมีคนอยากจะมาเจอเรามาฟังเพลงเราอย่างนี้นะครับอวยพรครั้งนี้เค้กอันนี้เนี่ยผมว่าผมก็ให้ทุกๆคนด้วยดีกว่า ก็คือหมายถึงว่าขอให้สมหวังตลอดนะครับ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะครับ แล้วก็เอ่ออะไรที่คิดก็สมหวังทุกอย่างอะจริงๆ ขอให้ขอให้เป็นอย่างนั้น แล้วขอให้มีแต่ความ ก็อย่าให้มีความเครียดอะไรกันกับชีวิตเพราะผมจะบอกอยู่ตลอดว่าชีวิตผมก็ชิวๆไม่ไม่อยากให้ใครต้องเครียดนะครับก็ขอให้มีความสุขทุกอย่างนะครับ อย่าแล้วก็ขอให้โลกใบนี้มีแต่ความสงบสุขอย่าเพิ่ง ระเบิดหรือว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตายจากกันไปเพราะว่าชีวิตพวกเรากำลังมีความสุขใช่ไหม
ใช่
แผ่นดินไหวจะมาอะไรโอ้อย่าไปกลัวนะฮะรับรองอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งระเบิดตอนนี้แล้วกันชีวิตพวกเรากำลัง happy อยู่นะครับอ่าก็ happy birthday นะครับทุกคน
Happy birthday to you
เย้
เย้
นี่เจ้าบ่าวมีแล้วเจ้าบ่าว เจ้าบ่าวอยู่ไหน
อยู่นี่
ตัดเค้ก
เฮ้ยเสียดายไม่อยากตัดเลยอะ
ถ่ายรูป
จะได้กินไหมเล่า
เดี๋ยวใครถ่ายเนียนๆนะ
เอากลับบ้านไปเลย
เอากลับบ้านเลย
เอากล้องติ๊กกล้องติ๊กมาถ่าย
ไม่ไม่กลับบ้านได้
กลับบ้านเลยกลับบ้านเลยกลับบ้านเลยได้ได้
งั้นเราอย่าเพิ่งกินกันดีกว่านะ
ไม่ไม่กินก็ได้
ให้
ให้น้อง
พอดี N F C มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปไปให้แอบเข้าข้างก่อนแล้วกันค่ะ
อ่ะมาแล้วเอาโลบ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 
ถ่ายแล้ว
เอาเหรอ
ที่ถ่ายไว้แล้วแต่ว่า
ไม่
เดี๋ยวไม่ตัด
ถ่ายน้องคู่เค้กไงอ่ะให้น้องอ่ะ
ยังไม่ถ่าย
ได้ได้
โอเคโอเคอ่ะอ่ะถ่ายคู่เค้กเอาสวยๆถ่ายเลยลูก
มีฟิกด้วย
กล้องเต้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 
โอ้ยระวังเค้ก แบกกราว แกโผล่ไปเลย
ได้ไหม
เอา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 ใหม่เอาใหม่